สำหรับมึงกระจอกเลย
เฮ้ยมีขนมด้วย
ขนมกู
อ๋อขอโทษเราเดินเหยียบไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้เหี้ย
<laughs> เอาเมื่อกี้
ขนมกูทำไมเนี่ยแม่เก๊
เมื่อกี้มันมีชิ้นหนึ่งหายไปแล้วทำไมมันมันอยู่โผล่มันอยู่ๆก็โผล่มา
ก็อยู่ที่มือกูอะเพื่อน วางได้ยังไง
อ๋อเหรอไอคิววางไว้เหรอ มีจานแตกด้วย
เออผีวาง
ไอคิวทำแตกวะ
เว้ยอ่ะ
ไอคิวทำจานแตกเหรอแย่แย่แย่
ขึ้นมาข้างบนแล้วไอ้ที่พาย หลับ
อุ้ยกระกระดาษ อุ้ยอ่านอ่านอ่านไม่ออก
ข้างบนไม่มีอะไรเลย
ประตูเปิดไม่ได้เลยเหรอ
อ่านไม่ออกไอ้เหี้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
มันเป็นภาษาอังกฤษเหรอเพื่อนนายอ่านออกไหมล่ะ
ว้าวเพื่อนแกเป็นสตรอง
อะไรนะ
เพื่อนนายมันสตรองเองอะไรวะ
เป็นฟักทอง
อืมใช่เจอฟักทอง
ในตู้เย็นมีอะไรเปล่า
ปักเหี้ยเลย ปักอะไรวะ
ปลั๊กอะไรอ่ะปลั๊กไฟ
ไม่มันคือปักไว้ดู ทำไมกูเปิดไม่ได้วะแม็กกี้ทำไมมึงเปิดได้ไงเนี่ย
เปิดอะไร เปิดอะไรอ่ะ
ไอ้กูที่หมาย
ทำไมทำอะไรไม่เห็นได้เลย
ทำไมกู ปลั๊กเนี่ยไว้ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ปลั๊ก อ๋อนี่ไงปลั๊กราง
อีคิวติดบั๊ก
กูจะปลั๊ก
ติดบั๊กช่วยด้วย
แม็กกี้หาย
ติดบั๊ก
โลก
ติดบั๊ก ข้างบนเพื่อนข้างบน
ไม่หลอกหรอ อยู่ไปนะเพื่อน
ไม่ช่วยเราลงไปอีคิว
อันนี้
ไม่
ตรงนี้มันมีอะไรวะ มันมีอะไรให้กูค้นอีกวะ
นี่คิวลองปีนขึ้นมาดิ
มีตรงไหน ไม่เห็นมีอะไร
มันติดได้ไงอ่ะมันมันมันติดอ่ะ ปึ๊บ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 
มีไอ้ไก่ดีเพื่อนหาข้อมูลอยู่ที่
โอเคออกแล้วออกแล้ว ติดติดได้ไงเนี่ย
เต็มกระจอก เกมสำหรับคนกระจอกเลย
ไปไหนแล้วอะ เฮ้ยแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายไปไหนแล้วนี่ อุ้ยตกใจหมด
มีหลอก แบบ
โอ้แป๊บไม่มีแล้วแล้วจบเกมโอเคฮะ อ๋อนี่ไงกุญแจโอ้โหเดินตั้งนานไม่เห็น อุ้ย
แต่ว่าคุณแก
ผี
ว้ายผีหลอกนะจังเลย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เปิดประตูดิเปิดประตูดิ
เปิดได้ไหมอันนี้ ไม่เห็นเปิดได้เลย
เปิดประตูดิ
ห้องน้ำเพิ่มประตูห้องน้ำอ่ะมันบอกเป็นประตูห้องน้ำ
มานี่มานี่มานี่ ห้องน้ำน่าจะอยู่ข้างบนละ
ห้องน้ำไหนอ่ะ ห้องน้ำไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ
เนี่ยห้องนอน
เนี่ยนี่ไงห้องน้ำเนี่ย ห้องนอนยังไงเพื่อนนอนนอนในอ่างเหรอ
อืมให้กูมาหาเหี้ยอะไรเหรอครับ
เอ๊ะสบู่
มีอะไรจะจะโคกสักที
อีคิวสบู่เพื่อน
เอาอะไรเก็บในชักโครกเนี่ยโอ้
ฮะมีด้วยเหรอ
ชอบอ่ะ มึงแน่เลยกูว่ามึงแน่เลยนะพี่
อ้าวทำไมทำไมทำไมฝาเปิดชักโครกได้อะเอ้ยเอ้ยทำไมถึงว่ามันเปิดฝาชักโครกได้ ในทางจัดมีอะไรบ้างไม่มี มันให้เรามาหาอะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยในในห้องน้ำอะ เอาเอาแป้งจากไหนอะ
แบบว่า
อีคิวเอาแป้งจากไหนอะ จากฝาจากจากชักโครกเหรอ
เออ
<laughs> ใครเอามา
โคตรเหม็นเลย
ใครเอาแป้งมาเก็บในชักโครกเนี่ย
ก็เป็นคนบันแหลกแปลกประหลาด
ไม่มีน้ำล้างไงล้างในชักโครก
เป็นคนแปลกประหลาด
อุ้ยของตก แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนอะอ๋อ
โอ้
วางหมดแล้วเหรอ
อะไรมีค่าตรงไหนไม่เข้าใจสักครั้ง
<laughs> มีกระดาษให้อ่านอีกแล้วแล้วก็มีกล่องเพลง มันยังไม่มีเสียง
กล่องกระจอกกระจอก
มันยังไม่มีเสียงเพลงมาโอเคยังไม่เป็นไร
กล่องสำหรับคนกระจอก
ไม่มีสร้อยด้วยขโมยได้ไหมไม่ได้
เฮ้ยแม็กกี้มาดูนี่มันมีผีด้วย
ไหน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 
ครับ
ไหนอะไหนอะ มันมันมันมืดอย่างนั้นน่ะ เรามาหาอะไรในห้องนี้เนี่ย
มาหาผี
นี่กล่องสมบัติเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ แย่จังเลย
ทำไมเพื่อนเรามาหาผี
ขโมยของ อืมเราอยากขโมยของอ่ะ อีตุ๊กตา เนื้อตุ๊กตาคิดว่าเฟี้ยวเหรอนี่
ก็
เหยียบเลย เหยียบตุ๊กตาผีโคตรคูล
เธอบอก เธอแล้วก็เราเราเรา
<laughs>
ทำใจจริง
ร้องแบบหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เหรอ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะมันคงใหญ่
อ้าวนี่ไงกล่องเปิดได้แล้ว อีคิวเปิดได้ไงอ่ะ
นะอีกระจอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยผี เดินชนผีเลยคนนี้
กูมีโลบักยังไงล่ะ
เกี่ยวอ่ะ
มีไงกูรวย
เดินชนผีไปเลยเมื่อกี้นี้
กูตู้
เพื่อนเพื่อนผมมาของติง
อะไรไม่รู้ยัง ประกาศอวกาศเขา
เฮ้ยเปิดทีวีได้ด้วยอีคิวมานั่งดูนั่งดูทีวีกัน มันบอกว่าอะไรอ่ะเออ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  ไหนเปิดดิเปิดดิเปิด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 ดิ ไม่เห็นเปิดได้เลย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เยอะเลยโง่จริงๆโง่เลย
เฮ้ย เข้าเตา
กูอะไรไปเนี่ย
ไม่เห็นกดได้เลยอ่ะไอ้ปุ่มตรงเนี้ย แปะแปะแปะ
ให้กูดูเชลบุ๊กอ่ะ
เชลฟ์อ๋อหนังสืออ๋อทำไมอ่ะมีอะไร
มันคือมีผี
มันต้องมีอะไรกับตู้นี่แน่ๆ ปีนเลยเพื่อนปีน
ต้อง
ปีนตู้เลย
เป้าเจอแล้ว
ฮะเจอเจอง่ายจังเลยเจออะไรอ่ะ ฮะ
กระจอกไงเพื่อนบอกแล้วมันกระจอก
อ๋อเตาผิงนี่เอง
คนบ้าไล่ดิ
งั้นอีคิว
ไปไหนแม็กกี้ของมันอยู่ในห้องนี้นี่ที่หอย
อะไร อ่ะก็ได้ก็ได้โอ้อะไรอ่ะ อีกก็เราเห็นอีคิวเราเห็นอีคิวเดินเดินเส้นไงเราก็อยากอยากเดินเล่นไง
เก้าศูนย์สาม เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเรียกไปโอเปนเลย
อ๋อ
เก้าศูนย์สามเจ็ดใช่ไหม
อ๋อเลขเก้าก็ต้องมาก่อนดิไอไอไอตัวนั่นน่ะไอ
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เก้าศูนย์สามเจ็ดใช่ไหม
อืม
อ้าวผีหลอก
ตุ๊กตาโง่ๆ
กลัวกลัวไอ้ดอก
เหมือนกลัวเนี่ยเหยียบเลย
ไม่ไงต่ออ่ะ ไม่เห็นเรือเลย
คือยังไงอ่ะเราเรามาที่นี่เพื่ออะไรมามาเปิดประตูหาตุ๊กตาแค่นี้เหรอ เฮ้ยแล้วทางมันเปลี่ยนไปด้วย อี คิว ทางเปลี่ยนไป
นะนะนะ
แต่แต่เธอไม่เปลี่ยนแปลงโอ้ยไม่ใช่
โอ้เล่นอะไรเนี่ย
ไม่ทางมันไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยว่าคิดไปเอง
แป้งเลย เป็นเกมที่แย่ ไปเอ้ยของไม่อยู่ในห้องนั้น
มันต้องมีอะไรดิเนี่ยในในในห้องเนี้ยต้องมีอะไร มันคงไม่มีแค่ตุ๊กตานี่หรอกมั้ง
ใช่เพื่อนมันจะมีควายตัวหนึ่งพุ่งออกมาแล้วก็ปูเรช
อืม เนี่ยขอเก้าอี้ได้ไหมขอเก้าอี้ดึงตุ๊กตาเอ้ยดึง เก้าอี้ออกจากตุ๊กตา เราต้องทำอะไรอ่ะมัน กดที่ตุ๊กตาก็ก็ไม่ได้
ไอ้ของตายหน่อยนะโอเคขอบคุณ
อ้าวมีปุ่ม
กดดีใช่ไหม
ไม่ดิมัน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 เป็นเพชร ทั้งหมดนี่สมเหตุสมผลอะไร
ตามมากดตามมา
เอ่อรา ราชินีมาอะไร ควีนมาชาเป็นอืม ดูเหมือนว่าเออเป็นแม่มดแม้ว่าเธอจะเป็นส่วนหนึ่ง ของครอบครัวหลวงอ่า โชคดี ที่เรามี โชคดีที่เรามีเออเอ้ยอ่านไม่ทันศัพท์ไปเร็วมาก แล้วกว่ามันจะแปลไทยมาให้ได้
เกมนี้มันยุคสมัยไหนแล้วเพื่อน
อืม
สมัยตั้งแต่เอาศูนย์แล้วมั้งไอ้บ้า แม่งบ่นอะไรไม่รู้เนี่ยบ่นลิเกีย
<laughs>
บ่น บ่นต้องขี้เดียวไอ้สัส
คือเขาเป็นตำรวจก็แสดงว่าเราเป็นตำรวจที่ไปสำรวจบ้านร้างเหรอหรือว่าอะไร
ทำไมกูตำรวจ
อืม
รู้จักป่าตำรวจเป็น
<laughs>
เออ เฮ้ยทำไมไฟดับวะเฮ้ยผีโลก
อุ้ย ผีผีหลอก
โอเคกูเชื่อแล้วกูไม่
ตอนนี้สามสามารถพักผ่อนอย่างสงบได้ไม่อะไม่สงบแน่ๆแปลกแค่ไหน หืม อ้าว หลุด
อ้าวจบแล้วเตะกูออกเลยเหรอ มันเป็นคนนี้วะ
<laughs>